นี่ แกอยู่มั้งในบ้านนะ
แม่ก็อยู่ไหม มีมานี่มา มึงอยากจะจุกกจุกมานั่งลงไป
ไม่ครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มาจากไหน
ฮะนี่
นั่งลงนั่งลง
บอกให้นั่งกันมาดิ เออ
ครับ ไปไหนล่ะครับ
มีไหม มีไหม
ฮะ
มีไหม
ถ้ามาครับ
นำตะกุนอะไร
แรงครับ
มาจากไหน
นี่ฮะนี่มาจากเก็บยางครับ
เบา เด้
ครับ เอาเล็กแค่นี้กี่เดียว
กำลัง
นี่ดีว่าเอว
เราเจอแล้วเนี่ย
ถ้ามาจากแรงครับ
เจอแล้วนะ
หรือหมูครับ
หมูนะพอเรียกมีเราไปยันเลยนะ
ครับ
มีไม่กล้าเลย
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดกองร้อยตชด.434 Phatthalung หรือว่าชุดช้างศึกสองเลนำหมายจับของศาลจังหวัด Phatthalung ไปจับกุมหมูสามารถอายุ 37 ปีที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ 16 ตำบลปากพยูนอำเภอปากพยูนจังหวัด Phatthalung หมูนี่เคยถูกจับคดียาเสพติดฐานครอบครองเสพมาแล้วนะครับเคยติดอยู่ 10 วันครับแต่ศาลท่านใจดีให้ออกมาคุมประพฤติแต่ว่าดีด้วยไม่ได้ครับไม่ไปรายงานตัวกับศาลก็เลยถูกออกหมายจับอีกรอบเพราะว่าไม่รู้ว่ายังอยู่หรือว่าไปไหนซะแล้วครับไอตอนที่ไปจับนี่เรียกหมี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 อยู่ไหมหมียังไม่เงียบแปลกครับไม่ได้ยินเสียงหมีพอเข้าไปดูหลังบ้านก็พบหมูสามารถนั่งอยู่ถามแล้วทำไมเรียกไม่ตอบบอกผมชื่อหมูครับไม่ได้ชื่อหมีก็เลยไม่ขาน <laughs> โอเคโอเคทีมชักศึกสองเลยเขินเลยครับโทษทีเรียกชื่อผิดงั้นเรียกใหม่หมูอยู่ไหมอยู่ครับตอบทันทีเลย <laughs> เกือบถูกวิสามันเลยครับงานนี้เรียกไม่ขานนึกว่าขัดขืนที่จริงเรียกชื่อเพื่อนผิดหมูกลายเป็นหมีเป็นผมผมก็ไม่ขานครับเอาครับแต่ว่าไอ้ที่ทำเอาตำรวจอึ้งก็นี่เลยครับหมูดูเหมือนคนมีของคนเล่นของเลยสักเต็มตัว ที่คอสวมสร้อยที่ทำจากโซ่หลายเส้นเลยครับมีตะกรุดมีตะกัวด้วยที่เอวก็มีด้ายคล้ายสายสิญจน์ผูกไว้ที่มือทั้งสองข้างมีทั้งเศษผ้าถุงลูกประคำที่นำมาถักนำมาทอสวมไว้ที่ข้อมือครับและที่ใบหูก็เจาะเอาน็อตเหล็กมาใส่ไว้ครับใครเห็นก็คิดว่าเป็นเครื่องรางของขลังนะครับไม่เชื่อดูครับไฟแช็กจุดไม่ติดมีดยังตัดออกยากเลยครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับของแบบนี้ดูสิครับดูตอนที่เจ้าหน้าที่เขาปลดออก
นี่เครื่องจอยเนี่ยนี่ต้นไหม
เครื่องจักรวัน
ฮะ
มันเป็นจอยได้หรอพี่จอยลงวะ อากุ้มมันนี่
มาครับ
ยอไปโป๊กก็เองไม่ตัวเดียวผลนู้น
ไม่ต้องโต๊ะกันตัวเดียวเขา
บ้านไปที่ไหนเรามาบ้านได้
มาเจ้าหน้าที่อากาศที่เอาโดรนแกว้นก็เราตัวเดียวกี่รถ
โป๊กก็ตีตายผม มันช่วยได้นี่ลง
คือนี่ช่วย
ขาดไป
กงกาปั้นเหรอควันเต็งไม่ก้าววันเบอ
ไม่ก้าวก้าวทำได้หรอเปิดเต็ง
เอง
ไหนไอ้ที่ว่าแว่นนี่มัน
ที่นี่หนึ่ง
ตัวพื้นก็มัน
ว่าตัด ไม่ตัดก้อน
นี่มันเป็นตัวได้หรือเว้ยอันเบิร์ตตะกัวก็ยังนะ เอาไปทำได้หรือเว้ย
นักเลย
มันช่วยแล้ว
โอ้ยลำมาก
ตีก้อนลง
ไม่ความครั้งเกลือเลยอันตึงติ๋วไอ้เราลูกโนดเหรอ
โต
เรียกว่าอาคมผมไงอาคมดีว่า
หัวโนด
หัวโนด
ตั้งไว้อันนี้นะ
เที่ยววายเที่ยว
ไป
เฮ้ยลาวอ่ะปัน
ไม่ใช่ไอ้เรื่องหนึ่งมัน
ตรงนี้มันเป็นป้าเดียว
กังอะไรกังกับกังที่มัน
มาคิดดีล่วง
จากว่ากล้องคลั่งกลายเป็นกล้องคลั่ง
หล่นมันปลายแล้วที่โกนเนี่ยมัน
ตกเลยตกเลย
ไม่หล่นมันปลายนี่ป่วยไม่ลอยเลยมึง
ล่นข้าง
พี่อยากคุยกับมาเก็ตเอานี่กล้องอันนี้
นั่น
อาคมเคยถึงว่ากันเลยดิ
โอ้ยเบอร์นี่กล้องเชื่อมเนี่ยมันนี่ตั้มเบอร์
อาคมเคยถึงว่ากัน
นี่ป้มตั้งไว้ตรงนี้นะ
อย่าตกอย่าตกเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเขา
ด้วยมัน
นี่
อันไว้ตก
ก่อยได้ไปไหวหนูมั่งได้ไหมก่อย
ไม่เอาไว้นี้ได้ตัวเดียวเพื่อนนี่
เดี๋ยวในเรือนจำใครก็ให้ได้ลูก
ก็แม่ใจหรอกพี่
จมูกมาคิดเดียวจมูกลงตรงนี้
ตึงกับ
นี่มีดมีเด็กเดียว
ตอดจากคอได้ไหม
เดี๋ยว
ตัวได้
เหลือตอดมือเหลือ
ไม่ได้มือตาได้
อ๋อนี่มีดเบอร์มีด
ไม่รวง
เรื่องนี้ไม่ได้ทำกัน
เดี๋ยวเรา
เจนนี่คือรักว่าเบือนไหม
ไม่รวงร่วงนี่นะอยู่กับตุ่มเม็ดเลยนะ
นี่ไอ้ผมตั้งไว้ตึงนี้
น้อยโอ้ยน้อย ลูกน้อย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ตอดไหม
ตอดนี้ก็ได้
ฮะ
ก็ไม่ใช่เอาก้าวเจือกเลยมันกลัวเขาก็กลัวตัวไปโป๊กโก้ข้างในแต่เดี๋ยว
กลัวมันนี่กูก่อยปุ๊บเลยเดี๋ยว
ตันนะ
ตัด
ตองกาจ้ากันนะ
โก้งดีเลย
โดจอมกำลังวีดกลางๆกันดู
จมูก
ติดไอ้ก้อมือกัน
ก็มือ
นี่ผมตั้งไว้ตรงนี้นะ
ครับ
หนาลง
สวยเหล่านี้เกี่ยวของเรา
ตัดดีเดี๋ยวไปเลยตัดดีไป
เบ็ด
เลยก็มือ
เบ็ดไหมกู
ไม่ ไอ้จ้ะ
มันนี่มันเป็นปลาเลยนี่ติดตัวมา
จมูก
อ่ะ ปลาเลย
มันไหมนะ
ปลาเลยปลาตุ้งเมย์หรือว่าปลาเลย
มันก็เขาดิบๆมาได้เลย
โอ้ไม่ได้เรื่องมันต้องมีอ่ะ
ปลาไหนวัดไหนได้บ้างไหมเราว่ารุ่งว่าได้
มันเด้อ
เจ็ดป่าจ่าได้เป็นไงไหม ใช่ไหม
ครับ
เราปี
ลึงลั่งกันนะตัวนะ
เร็วตัวเล่นกล้องรัง
แต่ว่า
น่า
จะเต็มนักระวัง
น่าว่ากล้องกันเก้าตัวเดียวว่ะ
อันกล่องกังอะไรกังสักทิปวัน
วันก้นก็กั้งไม่พอที่ทิปวันไม่พอที่ต้องกั้งทักเดือนนึง
หลบทีเดียวเลยพี่
ตัดมือนะ
ตึงโลกอยู่กับไก่หรอ
อยู่กับผมเขา
ใช่เหมือนกับมือหายใจไม่ออก นู่นเล่นั่นไม่ได้นู่น
ตึงเรื่องอยู่บ้านว่ากับไก่นี่ อยู่บ้านกับไก่มังตินที่บ้าน
อยู่กับลูก
จึงมีเลยมั่งใช่เอวได้
อันนี้โทษกันมั้ยโทษมานี่
ไม่รู้ไหม
ไม่โทษนะ
ไอ้ติ๋วนะออกเลย
โทษดิเบือทิปมัน ไม่ต้องถือเลยร้านไอ้อยู่นี่ไม่ต้องใกล้อะไรเลย
เดี๋ยวมันเดี๋ยว
อุ้ย
ไอ้ยาละกะ
กูคาดมือดวง
ไอ้ผมคน ไหนไปเลยดิเบะมือดิ
ใช่นอดปอด
นอดนี่นะ
นอดปอดเลยนอตัวได้นะ
เห็นไหมได้นอดไอ้นู่นรอรถทิปโลนู่น
เลยทำไม
ไอ้เติบอิดได้ไม่ดื้อเอง
ยิงกาบอลเลย
ไม่ได้มีมั้ง
หายเลย
เอาเนาะเอาไปกันนะหน้าบ้าน เดินทางกันแล้วว่าเรา
ไอ้ของในตัวที่ใส่อยู่ทั้งหมดเนี่ยครับหมูบอกขลังไม่ขลังไม่รู้แต่เพื่อนเห็นแล้วไม่มีใครกล้ายุ่งกับผมแคล้วคลาดมาตลอดเพื่อนไม่หานเข้าแค่ไม่หานทำไรผมก็แล้วกันแหลงมาแบบนี้ทีมช้างศึกสองเลก็สวนกลับทันทีครับพี่ก็ไม่รู้ว่าขลังไม่ขลังแต่ที่รู้ๆวันนี้ขลังแน่ๆว่าแล้วก็จัดการถอดของทั้งหมดออกจากตัวและพาไปขังที่ศาลทันทีครับ
ต่อจะรอที่จำที่ Phatthalung ครับติดตามบุคคลไม่จับ คดียาเสพติดครับ เจอคนเล่นก้องกับก้องครั้งแต่น่าจะถูกครั้งกับรอบนี้
ถึงเดือนแบบนั้นวะ20